สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขวัญฮาวิล่ากับเกม NewMiniBattle นะครับวันนี้ผมก็จะมาอธิบายกิจกรรมต่างๆนานานะครับที่มาในตอนนี้เรามาเริ่มกันจากลูกเต๋าเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้มันมีปีกมานะครับนี่ใครที่จะหมุนรับปีกก็รับเลยนะฮะ ก็ถ้าหมุนถึงกล่องที่3ตรงนี้นะครับ มันหมุนได้หลายแบบนะลูกเต๋ามันรวมกันได้นะครับ เต๋าขาว120ก็ได้นะครับหรือเต๋าขาว100เต๋ารีโมท30อย่างเงี้ยครับมันก็จะหมุนมาครบถึงกล่องนี้นะ ถ้ามีลูกเต๋าแบบไหนนะครับหรือว่ายังไงก็สอบถามกันไปที่เพจได้นะเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นเพจให้เนาะปึ๊บแล้วก็ผมจะขึ้นเป็นข้อความให้เนี่ยมันเยอะนะครับมันอ่านไม่หมดหรอกนะฮะในเนี้ยเดี๋ยวผมทิ้งไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะครับมันจะได้วางได้แล้วก็เพื่อนๆก็จะได้ไปกดดูนะว่ามันใช้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่หมุนยังไงยังไงนะฮะแต่ว่าถ้าหมุนถึงกล่องที่3เนี่ยก็ประมาณนั้นเลยนะครับนะ ถ้ามีลูกเต๋าทั้ง2อันนะครับเวลาเราหมุนไปเนี่ยมันก็จะนับรวมให้นะครับผมนะเพราะฉะนั้นก็คำนวณให้ดีนะฮะก่อนที่จะหมุนเนาะถ้ามันไม่ครบขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะเสียดายได้นะครับ โอเค เราไปต่อกันกิจกรรมอื่นนะครับตอนนี้ก็มา งานรื่นเริงนะฮะหรือว่า CARNIVAN เนาะ ตอนนี้นะครับ นี่นะครับใครที่อยากได้สัตว์ขี่เห็นบ่นกันเยอะนะครับว่าสัตว์ขี่หาจากไหนนะครับ สัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยนะครับ นี่นะครับผมความตายที่บริสุทธิ์เฮ้ยเป็นสัตว์เลี้ยงเหรอความตายที่บริสุทธิ์แต้มผมมันไม่มีอ่ะผมกดดูไม่ได้ผมต้องขออภัยด้วยนะ เนี่ย เข้ามาอยู่ในตัวเล็กซะด้วยดิ สัตว์ขี่นะครับก็จะมีเจ้าสมเสร็จแล้วก็ฮิปโปม่วงเนาะ ค้อนทำเครื่องประดับแล้วก็หินอัพสั้นนะฮะ แล้วก็อันนี้คือ ปีศาจจิ้งจอกเนาะ ประดับความตายที่ไร้คำพูดนะครับประดับนี้ก็เวลาเราตายมันก็จะฮิวเลือดให้เพื่อนนะครับ อันนี้ก็หาได้จากด่านจัดทีมเดินทางไกลเหมือนกันนะความตายที่ไร้คำพูดนะครับประมาณด่าน60กว่าๆหน่อยเนาะ ก็ลองไปหากันได้นะครับหรือว่าเราจะใช้แต้มแรกตรงนี้เนาะ แล้วก็มันมีเครื่องประดับมาใหม่เจ้าตัวนี้ก็เป็นตัวต้นแบบของมันด้วยนะครับก็คือเป็นตัวต้นเลยที่แบบเราจะต้องได้อันนี้มาใส่ก่อนที่จะได้อันอื่นมาใส่อ่ะเพราะฉะนั้น ถ้าเราได้อันนี้มาเราก็สามารถอัพเป็น EC หรืออัพชั้นเครื่องประดับเพื่อไปทำเครื่องประดับอื่นต่อได้นะครับ โอเคนะครับผมนะเครื่องประดับไม่ใช่ <laughs> กิจกรรมก็จะมาอยู่ประมาณนี้เนาะผมก็จะมาเล่นให้นะครับแต่ว่าผมต้องทำคลิปไปต่อเนื่องหน่อยนะแต่ว่าก็รอชมกันแล้วกันนะครับสำหรับการเล่นของผมนะที่ผ่านมาผมก็เล่นลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับมันยังไงมันก็ต้องลงเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามือใหม่หรือว่า คนที่เขามาติดตามเนี่ยก็มากันใหม่ๆเนาะแบบ โอ้ถามเข้ามากันเยอะนะครับ ก็ต้องเล่นลงตลอดที่กิจกรรมมานะมันจะได้แบบ ไม่เหงานะครับ โอเคตอนนี้เรามาดูกันที่กิจกรรมนะครับ กิจกรรมตอนนี้มีอะไรบ้างเอ่ย เห็นไอ้นี่มาไวมากเลยนะการแลกสัตว์เลี้ยงอ่ะโอ้โห มันรีบไปไหนของมันวะ เพชรยังสะสมไม่ถึงเลยนะครับแม่งมาซะงั้น อันนี้จะเป็นการเติมต่อเนื่องเนาะเติมทุกวันนะครับวันละ เท่าไหร่ก็ได้นะครับ น้อยสุดก็35บาทหรือเปล่านะครับเติมครบตามกำหนดเนาะก็จะได้รับของตามนี้นะครับอันนี้ก็ ตั๋ว ลงด่านเมืองท้องฟ้ากับตั๋วเล่น CARNIVAN เนาะงานรื่นเริงนะครับแล้วก็หลอมธาตุหินอัพ ยุทธภัณฑ์นะครับ อันนี้ก็สังเคราะห์วิญญาณมาเทเลียนะครับตีบวกสังเคราะห์ทิ้งอะไรเนี่ยได้ใช้หมดนะครับพวกนี้เนาะน้ำยาสลายอะไรเงี้ย นี่ก็รูนนะครับมันก็จะสุ่มให้เนาะวันที่7ครบ วันที่7ครบได้สัตว์เลี้ยง S1 ตัวมันก็จะสุ่มให้นะครับถ้าไม่ได้เสือกับมังกรนี่ก็ค่อนข้างที่จะแย่นะแต่ว่าเติมตรงนั้นก็น่าจะประมาณ200กว่าป่ะ นะครับวันละ35บาท200ถึงเหรอ200เกือบๆนะครับ ตรงนี้ก็อะไรมา อ๋อนี่ก็สุ่มให้เหมือนกันนะครับเติม300บาทเนาะสัตว์เลี้ยง S นะครับ ชุดอาวุธเต็มนะครับ1ชุดเลือกได้เนาะแต่ว่าถ้าเราไม่อยากจะเลือกเนี่ยก็ GM ก่อนหน้านี้เขาก็แจกเยอะแยะนะครับโอ้โห ได้เซตชิ้นส่วนได้ ชิ้นส่วนอาวุธนะครับเศษชิ้นส่วนอาวุธเนี่ยนะครับ นี่ก็เป็นที่ทำธาตุเนาะโอ้โหอันนี้คืออะไรอ๋อนี่ได้แค่ EF สากลนะครับกับ ชุดอาวุธอีกแล้วให้เลือกนะครับว่าเราจะได้อะไรมานะครับเป็นเขาเรียกว่าอะไรเศษอาวุธอะเนาะ อันสุดท้ายก็เป็นระบบพลังภายในนะครับ ถ้าเพื่อนๆเลเวลไม่ถึงนะก็ไม่ต้องเติมซื้อนะเลเวลน้อยนะครับมันต้องเปิดเลเวล66นู่นนะ รอให้ได้ต้องใช้ก่อนแล้วค่อยมาคิดวิเคราะห์นะครับว่าจะเอายังไงดีจะเติมจะทำหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็ล็อกอินต่อเนื่องได้ลูกเต๋านะอย่าลืมเก็บเยอะๆเนี่ยลูกเต๋านะครับเอาไปหมุน มาเยอะจริงๆนะครับกิจกรรม นี่ก็เติมได้ตั๋วนะครับ300เพชรรับรางวัลป้าย5ใบตั๋ว5ใบอันนี้ก็ไว้อัพสัตว์ขี่นะครับเป็นการอัพขั้นอะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> ข้างในสัตว์ขี่อะนะ อันนี้ก็ยังอยู่นะครับกิจกรรมสำหรับตรงนี้ก็เป็นเจ้ากระทิงนะครับ อัศวินกระทิง อ๋อมันอยู่ในงานรื่นเริงปะหน้าตาคล้ายๆกันนะเนี่ย มีให้แลกด้วยเหรอแต่ 6,000 เลยเชียวนะ โคตรเยอะอะถ้าเอาจริงว่าถ้าเราได้ตั๋วฟรีมาเล่นเนี่ย อาจจะเล่นไม่ไหวนะผมว่าคือไม่ใช่เล่นไม่ไหวนะฮะอาจจะเล่นแต้มได้แต้มไม่ครบอ่ะ เขาว่ามัน 6,000 นะมันอยู่ 5-6 วันถ้าใช้แค่ตั๋วฟรีอย่างเดียวนะพูดถึงนะฮะแต่ว่า ถ้าเราเติมแล้วซื้อตั๋วมาเยอะแล้วก็ไปเล่นเนี่ยโอเคหน่อยนะงานรื่นเริงนะครับ ตอนนี้ก็มังกรเนาะที่ดีที่สุดนะครับแลกสัตว์เลี้ยงที่มันวนมาเร็วเนี่ยนะฮะโอ้โห อะไรว่าผม ยังไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งป่ะ มาอีกแล้วนะครับ สัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดก็เป็นมังกรนะครับเป่าน้ำแข็งกับล้างสถานะเนาะ ก็จะมีนะครับเจ้าฮาเดสพวกนี้ก็ไม่มีความสามารถนะเนี่ยเอาที่ผมเดาก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่เห็นใครใช้กันเลยนะครับถ้าจะใช้เนี่ยก็ต้องได้มาแค่เริ่มแรกเท่านั้นนะฮะหรือว่าสุ่มได้เนาะ โอเคนะครับเครื่องประดับมังกรก็มีเครื่องประดับอมตะมี2อันนะโอ้โหเดี๋ยวต้องบอกค่าเพชรด้วย 10K ก็คือ 10,000 นะครับผมนะเนี่ยนะครับ 10K นะครับ 10,000 เพชร 15K 15,000 เพชรนะครับผม 40K ก็ 40,000 เพชรนะครับ 100K ก็ 100,000 เพชรนะครับนี่ครับจะได้เจ้าจิ้งจอกตัวนี้ด้วยแต่ไม่รู้ความสามารถมันเลยนะครับผมอะ ไม่ค่อยจำนะฮะ แต่ก็ไม่ค่อยเห็นใครใช้กันเท่าไหร่มั้งนะฮะเพราะ มันต้องบางคนเขาก็เน้นมังกรอย่างเดียวนะ กับเสือนะครับ บางคนมันจะมีสัตว์ S มังกร S S S อ่ะ อันนั้นก็สุดยอดเลยนะเพิ่มพลังโคตรเยอะแล้วก็เป่าน้ำแข็งล้างสถานะได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเช็ด จะเช็ดอะไรเล่าเซต <laughs> เป็นชิ้นส่วนแล้วกันนะครับเรียกเป็นชิ้นส่วนของบูมแมลงนะครับ ใช่หรือเปล่าวะใช่นะครับผมก็มีให้แลกเนาะ อันละ 2,000 นะครับ 2K เนาะ 2K ก็ 2,000 แล้วก็จะมี อันนี้ให้ด้วยนะครับซื้อเป็นอาวุธได้เลยนะครับเราก็จะได้รับเป็น S6 เลยนะก็ประมาณ 13,000 นะครับเพชร 13K ก็ 13,000 นะครับ นี่ครับมี3อาวุธ4อาวุธเลยนะมีหวานใจเอามาทำไมเล่าเคียววินเซนปืนสากลนะครับปืน อะไรเนี่ยโชคลาภ โชคลาภนี่5โอ้โห 25,000 อย่าไปซื้อนะครับพวกเนี้ยมันไม่คุ้มนะเนี่ยโอ้โหแม่ง GM ทำมาหลอกนี่หว่า พวกอาวุธเนี่ยนะครับอย่าไปซื้อแต่ถ้าจะซื้อก็บูมแมลงก็ถ้าคิดว่าคุ้มก็เอาเลยนะครับ นี่นะครับ ชุดข้างล่างก็ 12,000 นะชุดนี้เคยเห็นมาตั้งนานแล้วเนี่ยตั้งแต่สมัย ปีกว่า2ปีนี่ยังเคยเห็นนะเป็นชุดในตำนานมากแต่ว่าไม่มีขายเดี๋ยวนี้นะ แปลกเหมือนกันก็เพิ่งมาเห็นนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเพื่อนๆจะเคยเห็นกันหรือเปล่านะชุดเนี้ย มันค่อนข้างที่จะนานมากแล้วนะครับ โอเค ต่อกันดีกว่านะครับ ผมก็ จะมาลงคลิปเรื่อยๆแล้วกันนะเพราะว่ากิจกรรมช่วงนี้มันเยอะเหลือเกินแล้วก็ต้องไล่ลงเรื่อยๆนะครับลงแบบลงต้องไล่ลงอ่ะ ดูดิกิจกรรมพวกนี้ก็ต้องรีบเก็บด้วยนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่ากิจกรรมเนี่ยจะวนมาอีกตอนไหนนะครับ โอเครหัสโค้ดก็ยังไม่มีให้ใส่เนาะถ้ามีผมจะแจ้งให้ลงทั้ง YouTube และเพจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับเพื่อนๆด้วยนะมีอะไรสอบถามกันเข้ามาได้นะครับนะเรื่องงานรื่นเริงเนี่ยเดี๋ยวจะเล่นให้แต่ละด่านละด่านละด่านลงนะครับแล้วก็หมุนเต๋าเนี่ยถ้ามีโอกาสเต๋าครบก็จะมาหมุนให้ดูนะครับ เนาะมันไม่มีอะไรแล้วนอกจากงานรื่นเริงกับหมุนเต๋านะฮะซึ่งเราก็ต้องทำ quest รับเต๋าเรื่อยๆเนาะเพื่อที่จะได้รับของรางวัลจากกิจกรรมเต๋านั่นเองนะครับส่วนงานรื่นเริงเนี่ยเราก็กดรวบรวมตั๋วเนี่ยได้วันละ2ครั้งนะฮะเอ้ยไม่ใช่ได้วันละครั้งก็จะได้มา2ตั๋วนะครับวันละ2ตั๋วเนาะก็ไปกดเล่นนะฮะ ด่านที่แนะนำให้เล่นก็เล่นบินผ่านวงไฟกับหนุ่มนานยนต์สูงนะผมก็ เล่นลงไว้แล้วนะครับแต่ว่าผมก็จะลงคลิปอีกนะครับเพื่อ คนที่มาติดตามใหม่เนาะ โอเคนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับมีสอนด้วยนะครับนะมีสอนด้วยนะเนี่ยที่ผมลงไปอ่ะ โอเคนะครับผมสวัสดีครับ